สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้กสิมาเปิดราคาควายนะครับ กับสถานที่ บ้านทุ่งโป่งตำบลกุดจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับยุคคอกของพ่ออู๊ดครับพ่ออู๊ดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับว่าบ่ได้ใส่แม็ก
มีบ่ล่ะ
หยุดเงียนไปแล้วเอาเลย
<laughs> เอาอยู่เฮือน
ครับ
ว่าหยังดอกอยู่ผู้เดียว
<laughs>
<laughs>
ผู้เดียว
ครับ บ่แม่นงานในชุมชนเนาะ
แอน
แต่ว่าถ้าป้องกันไว้ก็ดีคือกัน <laughs> ครับ
<laughs>
มีจักโตจักโคมครับมื้อนี้
มีสองมีโคมหนึ่งกับแม่ม่าน
โคมหนึ่งกับแม่ม่าน
ครับ
ครับ แม่นี่ชื่อว่างไดครับ
แม่สวย
แม่สวย เป็นเสื้อสายมั่งไดเนาะพ่อ
ก็ที่เป็นกล้วยบ้านๆเฮานี่ล่ะ
เป็นควายบ้านๆนะครับ ลูกนอก
ลูกนอกกับลูกกลม
ลูกกลม ท้องเที่ยวใดครับ ลูกนอก
ท้องแรก
ท้องแรก สถานะท้องตอนนี้เป็นยังไงพ่อ
เดี๋ยวนี้ก็โค้มตัวมา
ตอนนี้โค้มโต โค้มกับวันไหนมาครับ
โค้มกับพ่อผมคือเขา
พอกลม ได้โดนปันไดแล้วพ่อจักเดือนละ
4 เดือน
ได้4 เดือนนะครับ ความสูงอยู่หลายปานใดครับนี่
สูง 135
ความสูง135นะครับ ท้องที่สองเนาะ
ครับ ย่างมาที่เป็นยังไง ก็หยุดก่อน ย่าง ยัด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 
ลักษณะเด่นหรือว่าความงาม หรือข้อดีของเพื่อนเป็นยังไงนะครับ แม่นี่
เคียงมาครบดีอยู่กล้วยบ้านก็ได้
เครื่องมาครบนะครับ
ครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำดี
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เขาตนตัวลำตัวดีอยู่เป็นจะเลี้ยงอยู่ผู้ทนหน่อย
หน้าเขานะครับต้นตัวดีครับ ผู้ทุนหน่อยแสดงว่าราคาถือเล่น ราคา
<laughs> ข้าวเบา
เบาๆเนาะ สู้ไหมเบิ่ง ของข้อนะครับ เอวข้าว เครื่องมีตรงใดอีกพ่อ นอกจากที่เว้ามานี่
แข้งขาดีเล็บดีรับประกัน
ถุงเท้าขาวเนาะ แข้งขาดีขวัญเป็นยังไงครับ
ขวัญใจได้ ขวัญงาม
เพิ่นมีขวัญใส่แน่พ่อ
ขวัญหูบ่มีขวัญธรรมลาบ่มี
ถัดมาลาบ่มีเนาะมีขวัญอยู่
มีแต่ขวัญทั้งหน้า
คู่หน้า
มีแต่คู่หน้า
ครับ เพิ่นเอิ้นขวัญหยังนี่พ่อ เอิ้นขวัญหยังนี่
วัน
คู่หน้านี่
เทวดานางแท่น
เทวดานั่งแท่น
ครับ
เมืองนุ่มครับ
นุ่มงาม
ครับนมงามเนาะ
นุ่มงามหางดีแข้งขาดีว่ามีตีดอก
ครับ ราคาไว้หลายปานใดครับกับลูกนะครับ
14,500
14,500นะครับ